ขอบคุณนะคะเข้ามาหน่วยสุภผลสู้ข,ขังจากทิวยสังเทนตุอูขอให้สุขสามอเอาตามที่เราถนัดไปก่อนนะคะทุกคนคุณมีความปัดระเสือดเ่งอาลาหันแต่คุณเป็นตน สวดถ้าคุณเด็กขาเดือมาให้กำลังใจปติมมือใหม่นะคะรานังเกหมมุตะมังพาะธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายสวัสดีค่ะพี่น้องชาวเรียวทุกคนใครยังอยู่กับปติมบ้างเราพูดค่ะ เราเป็นไทยพุทธค่ะปฏิบัติตาใจปฏิติมด้วยวันหลังเราเจอกันอีกนะคะน้องมอสด,ด้วยแล้วนะขอบคุณครับชาวา,าตัวพระวตาธโรรมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระสงฆ์มูใด เป็นสารณะอันกระเสมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติธานังวันทามิตังสิเรนะ้ังข้าพระเจ้าว้ว้พระสงฆ์ฟังข้างหลังมันไม่มีไฟอ่ะไฟมันอยู่ข้างเพราะว่าข้างนอกฝนมันตกค่ะวันนี้ก็เลยเข้า เอาเกลือน้ำตอนเย็นนะคะเนาะจะได้สักปรสัตว์ด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกรรมมังปะกะตังมาอยา่ยังกรรมมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังพระองค์เอง พุทตังพระขวานตังอภิวาเทมีค้าดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทตัเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปาถ้านใดในบัดนี้ สาเพปิอันตรายามมเมมหฮสงสาตเซจัานันนเนสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหูนายโยโรมมานเลอินทราชโลกปาลาจเทวดาทั้งถวยตางนามามี พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาพระขาวตัวสาวกสังคุตามกฎเกณฑ์ของ Facebook นะคะไปจบทํามบัตเย็นแล้วจ้ะ โมทนาบุญด้วยกันนะคะมีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียนเปลา่าพูดโธโยสาป,ปปานินางสารทสมสังโภนาโทตโลมมังทุกประสงค์ที่พึงพยองเตสธรรมโมทุกขาตาคาตาจะวิทาตาจะหิตาสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์พะองค์ใดปฏิบัติด,ดีแล้วตามมายังพระควันตังสังศิรสาชิเนตังข้าพระเจ้าว้ายพระชินสนีผู้ไม่การต่อไป ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธรรมังเมวันธรรมานายันตรายทั้งปวงอย่าได้มีเก่กข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญน,นั้นกาเยนาบุธรรมายังสังขานุสตินายังกะโลมะเซ สปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวะกะสังค้วยวาชาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคุกุกรรมมังปะกะตงมายายังกรรมได้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวัญขวายบุญใดในบัดนี้สาเพปิอันตละลหานดับเปลิงกิเลสเพลิง,ลท,ลงทุกขสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ดูสะสมสังโฆนาทุตลโลมะมังทุปพระสงค์ที่พึงพยองเตสระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจายาวเจตสหวาด้วยกายก็ดี ปุญญาณิปากาณินิเมคุณทองที่ฆ่าธรรมจงช่วยอําเย็นไหลสักหน่อยนะคะเนาะโยไสยกายะจิตโตมีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศิลเป็นต้นอันบวรนาสามปุตสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอนันดีนะคะสินของข้าพระเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเสยกยกิยจิโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรและพระกรลุณาอันบริสุทธิ์โพเทิโยสจุชนะตังกะวะลาของด้วยเสียงกล่าวธรรมัสาหัสมิทาสีวะธรรมโมเมสามิกิสโระยังพูดไม่เก่งยังไม่มีข้อ ยังไม่มีข้ออะไรจะพูดเดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะน้องนะแต่เชนนาวันเตยังสาธุศาสนีด้วยอนุตตะลังปุญญาเขตังโลกัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกพิยานากาลุนาหิสมาคาตต มีพระองค์อันประกอบด้วยพยานสามมาสามพุทธโธเป็นผู้ตรัสสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอ่ยจบแล้วค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะจบท่้าทิเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงค์ ข้อศสังโคโยสพปะปะปะปานีนางสารนางเกมามวดตะมังเตนะัาจวัชเชนวันเตยังสาธทุศาสเนีด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าที่เตียนอันใดที่ข้าพระเจ้า กระทำแล้วในพระสง์ <c oughs> สา <c oughs> ฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ละ <c oughs> ละที <c oughs> เป็นผู้สามารถปึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครข้าพระเจ้าวหายพระ ผูว่าอยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆยังไม่พึ่งยังไม่รีบค่ะเขาบอกอสวาคาโตภคะวตาธโมราธรรมเป็นเบิกบานหลุดอาทิต์ธรรมบัวให้บาน วันธามาหังตามาระน,นวา,าวพระสงฆ์สาว